นี่คือน้ำพุงบ้านม่วงคำนะพี่น้องเอ้ยเนี่ย เป็นแก่งหินได้หม่องนี้ น้ำพุงไทบ้านม่วงพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าได้ลงมาถ่ายน้ำพุงบ้านม่วงคำได้หม่องนี้ ตอนนั้นมาตอนนั้นน้ำหลายพี่น้อง มามื้อนี้น้ำแห้งแล้ว มาช่วงนั้นน้ำหลายพู้นแล้ว เพียงหินเทิงพี่น้อง มาหน้าฝนเนาะ หลายเดือนแล้วว่าง่ายๆ มาช่วงน่ะ น้ำท่วมหมากหิน ว่าเลิกจิบเจือตอนนั้นน้ำมากเนาะ ฝนตก มื้อนี้ได้มีโอกาส ผ่านมาเลยมาถ่ายทำตอนกลับเนาะพี่น้อง ตอนมาถ่ายทำพู้นแล้ว มาทางนาโซ่พี่น้อง มื้อนี้ได้เลยมาถ่ายทำมาทางนี้เนาะ ลุงเขาเจ้าชวนลงมา มาถ่ายทำในน้ำพุงนี้ ว่ามันเป็นแก่งหิน สวยงามเพิ่นเว้า เพิ่นเคยมานำเพิ่นเนาะ หม่องนี้เป็นหินแตกแยกเลยพี่น้องเอ้ย หินแยกจากกันหม่องนี้เบิ่งแล้วเนี่ย หินอันเดียวกันนี่เด้อ มันแยกจากเดียว เบิ่งลักษณะได้ หม่องนี้ก็สิเป็นวังหินใหญ่จับเจืออยู่ หม่องนี้ หม่องนี้ก็มีตำนานได้พี่น้องเอ้ย ตำนานอันเขาเว้าดอก ตำนานนางคอย เขาเว้าหม่องนี้ มีตำนานนางคอยและชื่อเพิ่นเขาเว้าหม่องนี้ หรือว่าวังฆ้องวังกองเขาว่าหม่องนี้ ในถ้ำเด้ สมัยตะกี้เขาเว้า ใต้ถ้ำนี่มันมีฆ้องมีกองเด้พี่น้องเอ้ย ตำนานมันมีอีหลีได้ เขาเจ้าเว้า ไทบ้านม่วงคำเว้าให้ฟังได้หม่องเนี่ย มีแต่รุ่นอายุ 80 ปีไปแล้ว เขาเจ้าเว้าให้ฟัง หม่องนี้มีฆ้องมีกอง แล้วก็มีไม้โบราณเด้ เขาเจ้าเอาขึ้นไปเนาะหม่องนี้ ในใต้นั่นนี่แหละนะ หม่องวังหินนี่แหละพี่น้อง วังหินหม่องนี่ล่ะ แต่ม่วงเขาเจ้าเว้า ฆ้องใหญ่บ่ใหญ่ประมาณ 3 เมตร เขาฆ้องความสูงของฆ้อง ท่วมหัวคน เขาเจ้าเว้า เขาเจ้าลงไปเห็นในใต้ถ้ำพุ้นเด้ ตะกี้เขาบ่มีไผกล้าเอาดอก เขาเจ้าเว้าได้ ฆ้องกองนะ คาดว่ามันจะเป็นเฮือนซานสังตะกี้หรือวัดวาอารามก็บ่รู้เนาะ มันสิไหลลงมาเข้ามาในถ้ำนี่ก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าถ้ำนี้ลึกเขาเจ้าเว้าได้ ถ้ำวังหินเนี่ยนี่ วังหินน้ำพุงไทบ้านม่วงนี่ อะไรก็มันสิหึงเนาะพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพอส่ำนี้เนาะ